สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์วันนี้หนูได้เมนู <laughs> นึกไม่ออกปลาทูน่าลวกจิ้มนะคะแซ่บๆหรือหรือปลามากุโร่นะคะ คนญี่ปุ่นเขาเรียกปลามากุโร่เนาะ ดูเนื้อ หนูหั่นชิ้นเบลเลอร์เลยเหมือนชิ้นแซลมอนเลยนะคะแต่เนื้อเขาจะมีความแข็งนะหนึบๆเหมือนคุณเคยกินปลาเก๋าพวกตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆไซส์แบบสี่สิบห้าสิบกิโลไหมคะประมาณนั้นแหละเนื้อจะเหมือนกันเลยเด้งๆดึงๆเหมือนเนื้อหมู มันๆหนึบๆนะ ชิม น้ำจิ้มทำเองแซ่บๆ อืม น้ำจิ้มคือที่หนึ่งเลย ปั่นเองนะคะ อืมแซ่บมาก เนื้อปลาก็อร่อยค่ะ เห็นไหมชิ้นเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวนะตักซดเลยดีกว่าซดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหนูคือแบบแซ่บมากเด็ดมาก <laughs> กระเทียม หัวไชเท้าค่ะ อืมครับ อืมอืม ก็มีใบชะพูมาห่อเนี่ยนะ สุดยอด หนูชอบใบชะพูนะคะ อืม น้ำจิ้มซดเลย แซ่บไม่ไหว <laughs> มาเด้อพี่น้องมาจ้ามาจ้า แซ่บๆนำกัน แซ่บหลาย อืม <laughs> คือทุกคำ ใบมะกรูดค่ะหนูใส่กับ ตอนลวกปลา ลวกสุกเลยนะคะ กินดิบมันคาวมาก ไม่ไหว แล้วดูชิ้นนี้ <laughs> จะเข้าปากยังไงก่อนเถอะ จิ้มเต็มช้อนเลย มาถ้าทุกคนทุกท่านมาสดด้วยกัน ยั่ว อืม แซ่บไม่แซ่บอ่ะ มันอยู่ที่น้ำจิ้มนะ ถ้าน้ำจิ้มแซ่บนะ โอ้สุดยอด ทุกอย่างผ่าน มะเขือ มะเขือลื่น อืม มาเด้อทุกคนเอ่ย จิ้นเบลอเบลอเบลอ ตอนเราหั่นอ่ะ หนูก็หั่นแบบชิ้นพอดีพอดีนะแต่พอเราไป ไปลวกน้ำนะเนื้อเขาจะฟูขึ้นมาอีกนะคะ โอ้ ดูทุกคน ไอ้ยั่ว มันจะหกมันจะหยดไหม ยั่วใกล้ๆ <laughs> อืม มันจะทำหวานๆค่ะ ไม่ขืนไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะหัวเขาใหญ่ ถ้าหัวเล็กก็จะขืน แล้วชุนเยอะชุนมาก อันนี้ไม่ไม่ขืนเลย มีกลิ่นไชเท้าหน่อยๆเปลือกก็ไม่ได้ปอกนะ หนูชอบกินแบบนี้หนูก็กินแบบนี้เนาะ กะว่าอยากอยากจะได้แบบขืนๆเหมือนวาซาบิประมาณนั้น เอ้าหนูว่าแล้วหนูลืมอะไรหนูลืมวาซาบินั่นเห็นไหมถ้าไม่พูดนี่ก็ลืมเลยนะเดี๋ยวไปเอาวาซาบิก่อนเดี๋ยวหยุดวิดีโอแป๊บนึง อืม ซดก่อน อืม ซดประวัติน้ำจิ้มเรามันเด็ดมาก อืมอืม โอเคมาแล้วมาแล้ววาซาบิเรา กำลังแบบดุเดือด เข้าที่เข้าทาง น้ำจิ้มกำลังซึมซับไปในริมฝีปากแล้วก็ในปากในลิ้น เอาวาซาบิใส่ไปอีกอ่ะ อืม หอมวาซาบิ อืม ฉุน เนื้อปลาไอเนี่ย ทูน่าเนี่ยอูฉุนวาซาบิ ถ้ากินดิบอะ เนื้อเขามันจะออกลุ่ยๆนะหนูก็สาธยายไม่ถูกว่าเนื้อมันเหมือนอะไรมันเปรียบไม่ถูกมันลุ่ยแล้วมันคาวมากนะมันลุ่ยแบบเหมือนกินแป้งอะไรล้วนๆก็ไม่รู้ เหมือนกินแป้งล้วนล้วนๆประมาณนั้นนะมันไม่ใช่เนื้อปลา นะ แต่คนญี่ปุ่นก็ชอบกินกันนะเนาะกินแบบสดๆ โอ้ยมันแซ่บมากเลย อืม <laughs> เดี๋ยวนะใช้ช้อนดีกว่า นี่ เยอะๆเลย แล้ววาซาบิยี่ห้อนี้คือแบบ แรงมากนะ น้ำจิ้มฉ่ำๆโอ้ยฉ่ำไม่ไหว อืม อ่ะฉุน อืม แซ่บ ซดน้ำจิ้มเนี่ย สดชื่น หลายปีแล้วนะหนูไม่ได้กิน ปลาลวกจิ้มเนาะเมื่อก่อนไปกินร้านอาหารที่ ในตัวเมืองชลบุรี กินประจำพอย้ายที่อยู่ก็คือแบบ ไม่ได้กินหลายปีมาก อืม ตอนหมดมาละกิน ขม อ๋อหล่น ผักชี อ่ะวาซาบิ เยอะกว่าเดิมอ่ะ เอาเข้าไป แซ่บให้สุด อืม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  โอ้พี่น้องเอ้ยมาเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บคือสิตาย พูดได้หมดนะภาษาเราอีสานพูดได้หมดนะ อย่าให้ได้พูด อืม ฉุน ฉุน วาซาบิ อืม อืม ผู้ชายอินเดียคงจะคงจะงงหนูนะว่าหนูทำอะไร กินข้าวทำไมต้อง เปิดไฟใส่ ทำไมต้องเปิดไฟใส่หน้า โรงแรมทั้งนั้นเลย มองเห็นหมด เขาอยู่ห้องพัก สองสามโรงแรมติดติดกันเห็นหมด ถ้ามองมาที่ห้องหนูนะ ทำจิ้มใส่ให้มันฉ่ำๆ ซดเอาเลยน้ำจิ้ม อ๋อ น้ำตาแตก วาซาบิ พอหมดชิ้นสุดท้าย ว้า แซ่บไม่ไหว วาซาบิโอ อืม โล่งเลยกินวาซาบิเข้าไป ตามด้วยกระเทียมอีก ตอนนี้คือน้ำตาไหลแล้ว <laughs> สดค่ะ อืม แซ่บ อืม อืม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  โอเคมาแล้วก็ลากันไปแล้วนะคะหมดเกลี้ยงเรียบร้อยเลยอร่อยมากแซ่บมากนะคะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆทำเอง นะคะปรุงเอง คัดสรรเองรังสรรค์เองนะคะ โอเคลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้หนูก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ติดตามรับชมหนูตลอดมาสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกคนทุกท่านนะคะรวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยนะคะให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโอเคลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบพระคุณมากๆค่ะ น้ำตาแตก